เอาละครับ ฟังเสียงครับฟังเสียงผมเปิดดูไลฟ์เขาอยู่นะครับ
โอ้ยเจอ Sakamoto ว่ะ
ล่า
เอ้ยอันนี้เรารอดนะครับ
นะ
มันให้เรามันจะไล่เราฆ่าเราอย่างอำมหิตก่อนนะฮะแล้วมันก็จะปล่อยเรารอดนะฮะ
<laughs> มันแน่ครับมันแน่ครับมันแน่
อีบอส
ว่าเราแค่
มาครับขอปิด stream ก่อนเนาะปิด stream ก่อนเพื่อสมาธิของผมเองนะครับ เป็นคลิปพิเศษนะ นานๆสุ่มเจอนะ
เบาๆนะพี่ใครเบากันแน่วะเธอจำวันนั้นได้ไหมที่เราไปช่วยกันแล้วน้องบอสแม่งตีอะ
เราต้องทำร้ายมันเว้ย ต้องทำร้ายมัน
ได้
เอาละ ตอนนี้ก็เจอ พี่บอยMinORuนะครับแล้วก็ทีมงานเขานะ รู้สึกพี่แพตตี้ด้วยนะครับ นะ ก็ขำๆกันไปฮะขำไม่ขำน่าจะทำผมหัวอุ่นแล้วดูแล้วทีมงานเขาโหดมากครับ ผมก็ง่วงๆด้วย <laughs> ง่วงตั้งแต่คลิปที่แล้วพูดแบบเบลอๆอะ มา คลิปส่งท้ายก่อนนอนเรียนเช้าด้วยชิบหายเอ้ยโอ้ยเอาวะเพื่อแมตช์นี้ เต็มที่ครับเสียงพลายกระซิบใครถอนเสาโอ้โห หวัดเดย์อิ๋วอิ๋วจ๋าไปไหนจ๊ะอันน่ะน่ะน่ะใครซ่อมจ๊ะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ไม่รู้ผมเจอใครบ้างนะพี่MinORuเขาแต่งตัวยังไงวะไม่อยากล่าเขาก่อนเพื่อนอ่ะคือเราต้องหา คนอื่นมาถ่วง <laughs> มายั่วเขาให้เสียเวลานะประมาณนั้น ยากครับยากยาก เล่นกับทีมงานแบบนี้ยากมาก โอเคครับหลุดครับ เราต้องรีบจัดการสายถอนก่อนนะครับไม่งั้นชิบหายครับ นานๆเจอทีมคุณภาพทำตัวไม่ถูกเลยอะ เราเจอเบาๆมาตลอดเลยไง ถอนไปแล้ว ฝั่งนี้ยังโอเค เสร็จตรงนั้น ของเงียบๆสักแป๊บนะ ขอเงียบๆหน่อยฮะคือ ขอตั้งสมาธิครับพลาดไม่ได้เลย เดี๋ยวถึงช่วงที่ควรจะพูดผมจะพูดเนาะ ไม่ต้องห่วงครับด่านนี้ มากลางบ้านนี่ไม่ใช่เรื่องลำบากครับให้เขาถอนไปฮะ น่าจะฮิวใกล้เสร็จแล้วล่ะ แต่ก็ไม่เสร็จครับเดี๋ยวเขาพาเราก็ลงไป โอ้เดินติดไฟอ่ะ ปล่อยไปครับปล่อยไป <coughs> เขายังไม่ซ่อมเครื่องไงเขาถอนอย่างเดียวเลย ผมไม่ซีเรียสเรื่องถอนแบบนี้ยิ้มครับผม <laughs> VIP อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอ่ะ ไม้อยู่มุมไหนวะ ไม้อยู่ตรงนี้ มีใครแอบอยู่ปะไม่มีเนาะ เฮ้ยกลัว เขารอดแน่เลยว่ะซ่อมไปสองแล้วหลอนนะเนี่ยหลอนนะเนี่ยเครื่องก็อยู่ไกลไปเช็คยากมากเลย โดนปะ ไม่รีบครับ ใจเย็นไว้ อยากใหญ่ต้องนิ่ง ไม้เยอะจริงๆเนาะ มีคนลงไปแล้ว เราเคลียร์ไม้ก่อนนะไม้คือเจ้าปัญหามาก ในด่านนี้เข้าซอกบ้านเข้าซอก ยางรถไปเนี่ยคือยากมากครับ เขาไม่มีพยาบาลสีเขียวนะไม่งั้นผมลำบากเลย โอ้ยติด สตันชึกเรียบร้อยหน้าต่างโอเค รักษาไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วประมาณไม่ได้เอาแขวนครับ ผมมักจะได้เปรียบช่วงเขาโดดลงนะ มันติดสตันอยู่ชอบมาก <laughs> เราวางแผนได้ล่วงหน้าเลย มีคนวิ่งอยู่รอบบ้านหนึ่งคนครับ คนนี้ก็ไม่เอาอะไรมากครับเอาไปนอนในบ้านก่อนครับไม่รีบแขวน แขวนหมดเดี๋ยวเจ๊งครับ ผมใส่เอา add-on ที่ทำให้ฮิวยากขึ้นมานะเพราะงั้นก็ปล่อยเข้าไปครับ ตอนนี้น่าจะซ่อมเครื่องไว้ พอสมควรแล้วเนาะ เอาคนไม่เจ็บก่อนครับ โอเค ยิงกันไว้ โอเค อ่ะ หมดปัญหาอีกหนึ่งคน ทิ้งไป จะไม่ปงไม่ปั๊มอะไรทั้งสิ้นครับ เจอฝีมือเต็มเราก็ต้องจัดเต็ม นะครับถ้าผมไม่แขวนคนนี้คือนอนสามนอนสามเดินคลาย งั้นแยกย้ายไง แยกย้ายแล้วก็ผมทำเกมลำบากครับดังนั้นก็จัดการครับ รอดหนึ่งไม่เป็นไรครับเอา3ได้ก็คุ้มแล้ว โอเค แขวนล่อคนที่2เดี๋ยว คนนี้ recover นานมากครับเอาก่อน โจโจรู้สึกตัวหญิงใหญ่ชื่อโจโจหรือเปล่า ตัวไหนโจโจวะโจโจมันไม่ใช่แก๊งพี่นี่ ไม่ใช่แก๊งพี่ไม่สนฮะเราแก๊งพี่ก่อนแก๊งพี่มันทีมงาน <laughs> อย่างไรก็ขอโทษเลยนะผมต้องจัดเต็มไว้ก่อนนะจ๊ะ เอามาทิ้งในบ้านต่อฮะ เขาดิ้นจะหลุดแล้วยังเนี่ยรู้สึกว่าจะหลุดพอสมควรแล้วนะ แขวนดีกว่า ผมพาเขาทิ้ง2ทีแล้วไง โอเคซ่อมไป สาย Family ผมชอบอยู่แล้ว <coughs> ไหนจ๊ะ สังเกตซ้ายขวา ซ้ายขวาออกไปหรือยัง ออกไปแล้วเดี๋ยวก็มีเสียงช่วยแล้วแหม มีอะไรขยับทางขวาวะแต่ไม่มั่นใจในตัวเอง ไปก็ได้วะ น่าจะพา perk แบบไม่มีเสียงหัวใจมานะถ้าผมพามานี้ได้แอมสีแน่นอนครับ คือถ้าเขามั่นใจว่าเขาช่วยไม่ได้เขาไม่มาหรอกครับ เชื่อดิ ไปหนึ่ง ผมไม่มีโนวันด้วยขอแค่เขาแตะเครื่องเนี่ยไม่ก็หาหลุมเรียบร้อยครับ โอเคไป3รอด1นะครับ น่าจะเจอหลุมไหมล่ะ โอเคครับก็เป็นการเล่นที่ดีก็เกมหนึ่งนะ GG ครับผมบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอคลิปพิเศษไป เปลี่ยนภาษาไงวะ <laughs> เขางอนผมไหมอ่ะ ทำไมฆ่าพี่ <laughs> ไม่เราไม่ปั๊มเราไม่ปั๊มเราไม่ปั๊ม อ้าวเฮ้ยเขาไม่เอาอะไรมาเลยอ่ะ เฮ้ยผมจัดเต็มไปป่ะ หรือเขาบอกใน YouTube วะ ขอโทษด้วยนะถ้าบอกใน YouTube ว่าไม่เอาอะไรมานี่คือผมไม่รู้ไงผมปิดไปก่อนไง มันดีเลย์20วิไงมันไม่มีเวลาจริงๆบายครับบายครับ